สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูผึ้งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 13 เรามาพบกันกับวิชาภาษาไทยครูผึ้งอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะสงสัยใช่ไหมครูใส่ชุดอะไร เสื้อคอกระเช้าเด็กๆ เสื้อคอกระเช้า เสื้อคอกระเช้าเนี้ย เป็นเสื้อที่ผู้หญิงไทยเราสมัยก่อนเราชอบใส่กัน สมัยก่อนเขาชอบใส่เสื้อคอกระเช้ามันสบายไง มันถ่ายเทอากาศดี ถ้าเป็นปัจจุบันจะเห็นคนแก่ชอบใส่เนาะ คนแก่ๆใส่สมัยเนี้ย สมัยปัจจุบันเนี้ยคนแก่ๆชอบใส่ แต่ครูผึ้งยังไม่แก่นะลูก ครูผึ้งยังไม่แก่ ครูผึ้ง ยังแบบ14 15อยู่เลย คุณครูผึ้งขอเข้าสถานการณ์นิดนึง ช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์โควิดที่รุนแรง นักเรียน อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ป้องกันนะ ใส่แมสนะคะ ใส่แมสแล้วก็ไม่ไปในพื้นที่เสี่ยง หากจำเป็นต้องไปซื้อของกับผู้ปกครองข้างนอก ใส่แมสออกไปทุกครั้ง อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะลูก ฉีดเลยลูก ฉีดมือทำความสะอาด กลับมาถึงบ้านก็ล้างมือให้เรียบร้อยทำความสะอาด ตอนนี้เราจะต้องป้องกันนะลูกนะ เพราะว่ามันรุนแรงจัด ทั่วทิศทางเลยรอบบ้านกันไปหมดเลย เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครติดไม่ติดแหละ แต่เราต้องป้องกันไว้แล้ว เพราะว่ามันเข้าใกล้มาทุกทีสายพันธุ์ใหม่ๆก็มาเยอะมาก ดูแลตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ และช่วงนี้ฝนตกด้วย อากาศเปลี่ยนแปลงด้วย ดูแลด้วยนะคะ ดูแลตัวเองด้วย เอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องกัน วันนี้คุณครูผึ้งจะมาสอนวิชาภาษาไทย แต่เป็นหลักภาษา เพราะวรรณคดีเราเรียนกันไปแล้ว วันพฤหัส ต่อมาวันอังคาร เป็นหลักภาษานะคะ เด็กๆ หลักภาษา หลักภาษานี่เราจะเรียน วันนี้เราจะเรียนเรื่องการบอกความหมายของคำ การบอกความหมายของคำนะคะ การบอกความหมายของคำแต่ละคำที่คุณครูผึ้ง จัดทำขึ้นในเพื่อมาสอนนักเรียน ก็เอามาจากในหนังสือ เรื่อง สวัสดีเพื่อนใหม่เหมือนเดิม ก็คือนักเรียนได้เรียนกันไปแล้วเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่เนาะคุณครูผึ้งก็เอาคำนั้นแหละเอามาแบบบอกความหมายเนาะ งั้นเราไปพบกับคลิปการเรียนการสอนกันดีกว่านะคะ เด็กๆ เอาละค่ะ ไปชมคลิปคุณครูผึ้งได้เลยนะคะ เอาละค่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะเรามาเข้าเรื่องหลักภาษาไทยวิชาภาษาไทยหลักภาษาไทยนะคะ เมื่อวันพฤหัสเราเรียนวรรณคดีและวรรณกรรมกันไปแล้วรอบนี้เรามาเรียนหลักภาษาไทยกันนะคะเด็กๆหลักภาษาไทย ทุกวันอังคารจะเรียนหลักภาษาไทย วันนี้หลักภาษาไทยหลักภาษาไทยคุณครูพึ่งจะมาสอนเกี่ยวกับ การบอกความหมายของคำนะคะการบอกความหมายของคำ ยังอยู่ในเนื้อเรื่องเดิมเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่เหมือนเดิมแต่เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการบอกความหมายของคำ มาดูคำแรกกันนะคะคำแรกคำว่าทักทาย คำว่าทักทายนะคะเด็กๆทักทาย ทักทายนี่หมายความว่า ถามไถ่ถึงทุกสุขหรือชีวิตความเป็นอยู่ด้วยไมตรี ด้วยไมตรีนะคะเด็กๆความหมายคือถามไถ่ ถึงทุกสุขหรือชีวิตความเป็นอยู่ด้วยไมตรีอย่างเช่นยกตัวอย่างเอาใครดีกว่าอ๋อ search หาอะไรชื่อก่อน ซันฟานสมมุติว่าซันฟานกับโอเค ซันฟานกับโอเคเจอกัน ซันฟานกับโอเคเจอกัน ซันฟานเดินมา โอเค อ้าวเป็นไงบ้าง สบายดีไหมเนี่ยไม่เจอกันตั้งนานเนี่ยการทักทายกัน โอเคฉันสบายดีแล้วเธอล่ะ เธอสบายดีไหม นี่คือการทักทายกันนะคะการทักทายการถามไถ่ ถึงทุกสุขหรือชีวิตความเป็นอยู่ด้วยไมตรีนะคะเด็กๆด้วยไมตรี ต่อมาคำว่าแนะนำนะคะแนะนำต่อมาคำว่าแนะนำหมายความว่าอย่างไรดู แนะนำหมายความว่า บอกหรือชี้แจงให้ปฏิบัติ หรือบอกให้รู้จักกันตามธรรมเนียม เอาเรามาดูความหมายแรกก่อนบอกหรือชี้แจงให้ปฏิบัติก็คือ เดี๋ยว ลองดูอะไรชื่อก่อน เอาใครดีกว่าสมมุติ โอเค เอาเป็น น้องข้าวหอมน้องข้าวหอมกับ น้องสโตนน้องข้าวหอมกับน้องสโตน สมมุติว่าสโตนเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข น้องสโตนก็บอกข้าวหอมว่าแนะนำการปฏิบัติตัวป้องปฏิบัติ ยังไงให้ป้องกันโควิด -19 น้องสโตนก็แนะนำ ให้ข้าวหอมใส่แมส ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นี่คือการแนะนำเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 เอาใครอีกคนนึงเดี๋ยวก่อนหาก่อน เอาเป็น น้องสตาร์ทดีกว่าน้องสตาร์ทสมมุติน้องสตาร์ทเนี่ยความหมายข้างล่างบอกให้รู้จักกันตามธรรมเนียม น้องสตาร์ทสมมุติว่าน้องสตาร์ทออกมาหน้าห้อง น้องสตาร์ทบอกว่าเด็ก สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพล จันทศรนี่คือการแนะนำตัวเราให้รู้จักกันตามธรรมเนียม เข้าใจคำว่าแนะนำหรือยังคะแนะนำ มีบอกความหมายได้สองอย่างก็คือ แนะนำให้ปฏิบัติตามกับ แนะนำตัวเราเองหรือแนะนำให้คนรู้จักเรา ต่อมาคำว่าเคารพ เคารพเคารพ เคารพเอาใครดีว่าเป็น เอาน้องคุณละกันน้องคุณสมมุติว่าน้องคุณ เจอมาโรงเรียนตอนเช้าเจอผู้ปกครองก็ ยังไง ยกมือไหว้เนาะทำความเคารพอย่างเงี้ยทำความเคารพหรือไม่ก็ อยู่กับครูก็เคารพนอบน้อมครู เจ้าฟังคุณครูเคารพคุณครูยกมือไหว้คุณครู ก่อนเรียน สวัสดีขอบ สวัสดีคุณครูหลังเรียนก็ขอบคุณทุกครั้งนี่คือการทำความเคารพคุณครูให้เกียรติคุณครู หมายการเคารพหมายความว่ายังไงแสดงความนับถือ การเคารพก็คือแสดงความนับถือคือเรานับถือคนนี้เราก็ยกมือไหว้เราเคารพเราให้เกียรติเนาะ ต่อมาคำว่าสวัสดีสวัสดีในที่นี้ หมายถึงความดีความเจริญหรือเป็นคำทักทายกัน สวัสดีสวัสดีในที่นี้ก็คืออย่างเช่น เอาเป็น น้องอะไรคอปเตอร์น้องคอปเตอร์น้องคอปเตอร์เจอคุณครูตอนเช้าเข้าโรงเรียนตอนเช้าก็สวัสดีสวัสดีครับคุณครูอย่างนี้สวัสดีครับคุณครู ผู้หญิงมาสมมุติว่าเป็นน้องมิ้วน้องมิ้วก็สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะอย่างเงี้ย เป็นการทักทายและยังจะเป็น คำแบบว่าอวยพรช่วงปีใหม่อ่ะ น้องโอเคเคยเห็นไหมลูกเคยเห็นพ่อยกมือไหว้แล้วก็อยู่หน้าป้ายสวัสดีไหมลูกแบบนี้เนี่ย สวัสดีปีใหม่อะไรเงี้ยขออวยพรให้นั่นแหละ คือมันเป็นคำอวยพรก็ได้หรือ เป็นคำทักทายก็ได้สวัสดีเนี่ยใช้ได้หลากหลายอย่างเช่น สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีวันขึ้นปีใหม่อย่างเงี้ย จะเห็นรูปภาพอย่างเงี้ย สวัสดีวันขึ้นปีใหม่อยู่หน้าป้ายตามสถานที่ต่างๆนี่คือการอวยพร ให้ เหมือนกับว่าแสดงออกถึงการ อวยพรให้สวัสดีขึ้นปีใหม่ขอให้ มีความสุขอะไรว่าไปเนาะ แต่สวัสดีหน้าโรงเรียนเป็นการทักทายนะคะสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยสวัสดีครับอย่างเงี้ยเป็นการทักทาย ถัดมายิ้มแย้มคำว่ายิ้มแย้มหมายความว่าอย่างไรดูสิ ยิ้มแย้มยิ้มแย้มยิ้มแย้มอย่างชื่น หมายความว่ายิ้มแย้มอย่างชื่นบานก็คือว่า สมมุติว่า เอาน้อง อะไรดีน้องอะไรดีน้องอะไรดีน้องอะไรดี เอ๊ะค้นหาก่อนค้นหาก่อนตึ๊ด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  โอ้เอาน้องบอสบ้างน้องบอสน้องบอสสมมุติว่าน้องบอสอ่ะ อยากได้อะไรดีอ่ะ อยากได้สเก็ตบอร์ดตอนนี้กำลังฮิตน้องบอสอยากได้สเก็ตบอร์ดอยากเล่นสเก็ตบอร์ดมากเลย น้องบอสได้สเก็ตบอร์ดคุณแม่ซื้อให้ไงน้องบอสก็ยิ้มแก้มปริเลยโอ้ยคุณแม่ซื้อสเก็ตบอร์ดให้ ยิ้มแก้มปริอย่างเงี้ยคือยิ้มแย้มยิ้มแบบออกมาจากใจจริงๆยิ้มแย้มยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรเงี้ยยิ้มแย้ม เนี่ย ยิ้มแบบดีใจอะค่ะ ไม่ใช่ว่าแค่ยิ้มเนี้ยไม่ใช่นะคะยิ้มแย้มยิ้มออกมาจากภายในนะคะ ถัดมาคำว่าไพเราะนะคะไพเราะไพเราะก็คืออย่างเช่นเราฟังเพลงไพเราะ ดนตรีเสียงดนตรีไพเราะ น่าฟังอะไรประมาณนี้ คือ เพลงไพเราะสนอหูจังเลยน่าฟัง ดนตรีไพเราะอย่างเงี้ย นี่คือคำว่าไพเราะหรือว่าบางคนพูดน้ำเสียงไพเราะนิ่มพูดน่าฟัง ถัดมาคำว่าภาคเรียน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 นี่หมายถึงช่วงเวลาที่สถานศึกษาเปิดนะคะทำการสอนติดต่อกัน อย่างเช่นภาคเรียนที่1ภาคเรียนที่2ในการเปิดเรียนเห็นไหมภาคเรียนที่1กี่เดือนก็ว่าไปภาคเรียนที่2กี่เดือนว่าไปก็คือคำว่าภาคเรียนนะคะเด็กๆภาคเรียน ถัดมาคำว่าน้ำใจน้ำใจน้ำใจหมายถึงยังไงน้ำใจหมายความว่าจิตใจ ใจความรู้สึกในใจที่เราแบบว่า เรามีน้ำใจช่วยเพื่อนถือของอย่างเงี้ยยกของแต่ไม่ใช่มีน้ำใจทำการบ้านให้นะคะอันนั้นผิดอันนั้นผิดอันนั้นทำร้ายเพื่อน เรามีน้ำใจคือให้เพื่อนยืมให้เพื่อนแบบยืมยางลบอย่างเงี้ยยืมปากกายืมดินสอกันหรือไม่ก็แบ่งปันขนมไปเขาเรียกการมีน้ำใจ หรือว่าซื้อขนมมาให้กัน อันนี้เขาเรียกการมีน้ำใจนะคะเด็กๆน้ำใจ ถัดมาคำว่าโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนใครไม่รู้จักบ้างฮะโรงเรียนช่วงนี้ปิดเทอมนานสงสัยจะลืมคำว่าโรงเรียนกันไปแล้ว โรงเรียนหมายความว่าสถานศึกษานะคะสถานศึกษา สถานศึกษาโรงเรียน อ้าว จากเนื้อเรื่องที่ผ่านมา เนาะ เรามาดูชื่อเต็มกรุงเทพมหานครกันดีกว่า กรุงเทพมหานคร ชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครเด็กๆยังไม่รู้จักกันจริงๆก็คือชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครเราเรียกกันสั้นๆกรุงเทพเนี้ยกรุงเทพ บางคนก็กรุงเทพมหานครคิดว่ายาวแล้วยังลูกยังไม่ยาวพอมียาวกว่านี้อีก นี่ลองมาดูนะ มาอ่านตามคุณครูกันเลยนะคะเด็กๆกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยา มหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมาน อวตารสถิต สักกทัตติยะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ เอามาอ่านใหม่นะอ่านทวนอีกรอบนึง กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยา มหาดิลก ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศ มหาสถาน อมรพิมาน อวตารสถิต สักกทัตติยะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ เราลองอ่านทวนเรื่อยๆนะคะกระดกลิ้นเนี่ยกระดกลิ้นกระดกลิ้นรอเรือรอเรือกระดกลิ้นอย่างเงี้ยเยอะๆกระดกนักเรียนป.2 นะคะหัดกระดกลิ้น หัดกระดกลิ้นแรกๆครูก็แบบอย่างเงี้ยรอเรือรอเรือรอเรืออย่างเงี้ย ตอนหลังๆมาทำเรื่อยๆบ่อยๆรอเรือรอเรืออย่างเงี้ยรอเรือ ลองเทสดูเรื่อยๆนะคะลองทำบ่อยๆนะคะนักเรียนรอเรือรอเรือนะคะลองทำบ่อยๆแรกๆครูก็รอเรืออย่างเงี้ยห่อลิ้นรอเรือรอเรืออย่างเงี้ย หนูลองหัดนะลูกหัดบ่อยๆมันจะได้หรอก เอาละค่ะ เรามาเจอการบ้านกันบ้าง งานครูให้3ข้อพอเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด3ข้อก็พอแล้ว3ข้อก็สมองนี่ปวดไปหมดแล้วใช่ไหมคะเด็กๆหัวจะบวมแล้วเนาะหลายวิชาจัดอ่ะ เอาละค่ะคุณครูให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่1ภาคเรียนหมายถึง ข้อที่2สวัสดีหมายถึง แต่ข้อที่3กรุงเทพมหานครชื่อเต็มว่าอะไร เราเรียนกันไปแล้วนี่ เราย้อนกลับไปดูคลิปก็ได้นะคะเด็กๆย้อนกลับไปดูก็ได้ วันนี้คุณครูให้การบ้านเบาๆ ไม่หนักสมองนะลูกเนาะ พอได้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดไม่อยากให้งานเยอะ เดี๋ยวสมองระเบิดหมด เอาละค่ะ ทำในกระดาษ A4 หรือสมุดที่มีนะคะ เราให้ผู้ปกครองถ่ายรูปลงในอัลบั้มที่ครูสร้างให้ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปเหมือนเดิม ไม่จำกัดเวลาและวันส่ง ส่งเมื่อไหร่ก็ได้ ขอให้เป็นวันนี้ตั้งแต่ 15 นาฬิกาเป็นต้นไป เพราะถ้าก่อนส่งก่อนมันจะไปกระทบกับวิชาอื่นที่เขาสอนเนาะ เวลาคุณครูคนอื่นเขาส่งคลิปมามันจะไปตีกันพันกัน 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ผู้ปกครองคนไหนไม่ว่างก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ถ้าคนไหนแบบอยู่กับตายายอะไรเงี้ยก็รอผู้ปกครองหยุดก่อนก็ได้นะลูก ไม่ต้องรีบนะลูกเราก็เปิดเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เปิดเรียนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอวันหยุดให้พ่อกับแม่มาอธิบายทวนให้ อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้นะคะ เด็กๆ อย่าทิ้งการเรียนรู้เชื่อครู เอาละค่ะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ วันพฤหัสบดีกับ วรรณคดีและวรรณกรรมลูก เรามาพบกันใหม่วันพฤหัสกับวรรณคดีและวรรณกรรม ชั่วโมงนี้หมด ชั่วโมงแล้วของหลักภาษาคุณครูขอสวัสดีนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ